สวัสดีครับสำหรับสัปดาห์ที่ 5 ชิ้นงานที่ 2 เราจะมาทำเฟืองล้อจักรยานกันนะครับ New เลือก Part คลิกโอเค Sketch เลือก Sketch ที่ Right Plane นะครับ สร้างวงกลมใหญ่ แล้วก็วงกลมเล็ก Center Rectangle ที่จุดยอดของวงกลมเล็ก Trim Entirety เลือก Trim to Close Set ตัดเส้นที่ไม่ต้องการออกนะครับ โอเค ที่จุดตัดทั้งสองนะครับ เลือกให้เป็น Horizontal กำหนดขนาด 140 มิลลิเมตร ส่วนนี้รัศมี 10 มิลลิเมตร ความสูง 15 มิลลิเมตร ความกว้าง 10 มิลลิเมตร แล้ว Extrude ออกมา 3 มิลลิเมตร ที่ผิวหน้า Chamfer 3 มิลลิเมตร 10 องศา อย่าลืมกลับทิศนะครับ คลิกโอเค ผิวอีกด้าน Chamfer เช่นเดียวกัน คลิกโอเค เลือกสเก็ต สร้าง center line ก่อนนะครับ มันจบที่ขอบนอก สร้างวงกลม 1 วงรัศมี 5 นะครับ กำหนดขนาด 10 มิลลิเมตร สร้างวงกลมอีกวง รัศมี 3 กำหนดขนาด 6 มิลลิเมตร ระยะห่าง 45 มิลลิเมตร เลือก Extrude Cut แบบ Through All คลิกโอเค View Temporary Access เลือก Circular Pattern หมุนรอบแกนศูนย์กลาง 360 องศา 38 ชิ้น Feature to Pattern เลือก Cut Extrude แล้วโอเค ต่อไปใส่สีนะครับ ในที่นี้ผมเลือก Steel Polish Steel เพียงเท่านี้ก็จะได้เฟืองล้อจักรยานตามต้องการครับ